สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี โรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี เป็นโรงเรียนประจำอำเภอแห่งแรกในประเทศไทย ตึกแรกคือตึกหนึ่งอาคารสีส้ม บอกเลยว่าตึกนี้มีมากถึง หก ชั้น ตรงข้ามตึกหนึ่งก็จะเป็นอาคารโดมเป็นที่สำหรับเข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้าของนักเรียน และยังเป็นที่เล่นกีฬาสำหรับนักกีฬาด้วย ใต้ตึกหนึ่งก็ยังมีที่นั่งสำหรับนักเรียนทุกคนให้มานั่งพักผ่อน นั่งอ่านหนังสือหรือว่านั่งเล่นเกมก็ได้ ด้านขวาของตึกหนึ่งก็ยังมีศูนย์วิทยาศาสตร์ มีต้นไม้มากมายเป็นที่ให้สำหรับนักเรียนทุกคนมานั่งพักผ่อนกัน ตึกต่อไปคือตึกสองอาคารสีฟ้า บอกเลยว่าตึกนี้พื้นลื่นมาก ใครจะเดินจะวิ่งต้องระวังกันหน่อยนะ ข้างๆตึกสองก็จะมีศูนย์พัฒนาศักยภาพ เอช ซี อี ซี เป็นห้องสำหรับทำกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน บอกเลยว่าห้องนี้แอร์เย็นมาก ด้านหลังห้อง เอช ซี อี ซี ก็จะมีอาคารธนดล เป็นที่สำหรับทำกิจกรรมต่างๆ ใต้อาคารธนดลก็มีโรงอาหาร มีอาหารให้เลือกมากมายสำหรับนักเรียนทุกคน และยังมีขนมต่างๆมากมายให้นักเรียนได้เลือกซื้อกันด้วย ตึกต่อมาคืออาคารสามอาคารสีเหลือง ตึกต่อมาก็จะเป็นตึกสี่อาคารสีม่วง ใต้ตึกสี่ก็จะมีร้านค้าสหกรณ์ และก็ยังมีห้องแนะแนวสำหรับให้คำปรึกษากับนักเรียนทุกคน ต่อมาก็จะเป็นอาคารโดม จะมีที่นั่งสำหรับนักเรียนสำหรับผ่อนคลายหรือว่านั่งอ่านหนังสือ แล้วก็ยังมีห้องพยาบาล ถ้านักเรียนคนไหนเจ็บหรือป่วยเนี่ยก็สามารถไปใช้บริการที่ห้องพยาบาลได้เลย ตึกต่อมาคือตึกห้าเป็นตึกที่รวบรวมทั้งวิชาดนตรีไทย ดนตรีสากล แล้วก็ห้องเรียนศิลปะมากมาย เดินตรงไปอีกหน่อยเราก็จะเจอกับอาคารเฉลิมพระเกียรติ เป็นอาคารหอสมุดที่มีหนังสือให้นักเรียนได้อ่านมากมาย เดินตรงไปอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเจอกับอาคารศูนย์กีฬา เป็นอาคารที่ใช้สำหรับการเรียนพละ อาคารต่อมาก็คืออาคารสีม่วง อาคารร้อยทับสองเจ็ด เป็นอาคารสำหรับเรียนพละแล้วก็เล่นกีฬาเหมือนกัน วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย